ความโง่ไงความไม่รู้เรื่องไงความงมงาย ความไม่รู้ว่าอะไรเป็นของจริงอะไรเป็นของปลอม มีใครเข้ามาปลุกมาปั่นก็เชื่อไปตามความที่ที่เขาปลุกปั่นขึ้นมาท่านเอง คนที่มี ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วจะรู้ว่าอะไรเป็นของจริงอะไรเป็นของปลอม ของจริงก็คือกฎกฎแห่งกรรมนี่แหละคือของจริงศาสนาพุทธสอนของจริงก็คือกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่เพราะ รูปนั้นรูปนี้ร่างนั้นร่างนี้มาทำให้เราดีให้เราชั่วเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครทำให้เราดีให้เราชั่วได้การกระทำของเราเองนี่แหละที่จะทำให้เราดีหรือทำให้เราชั่วทำให้เราสุขหรือให้เรา ไม่สุขทำให้เราเจริญหรือไม่เจริญอยู่ที่การกระทำของเรา ถ้าคนที่มีมีความรู้จริงแล้วจะไม่มีความเชื่อในเรื่องราวต่างๆเรื่องหมอดูเรื่อง อะไรต่างๆที่เขาเชื่อกันนี่จะเป็นเรื่องงมงายทั้งนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใด